เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการ
เลยนะครับผมเตรียมตัว2ทีมเลยนะครับผมกับทีม CrossOver แล้วก็ทีมยมทูตนะครับผมของทุกคนนะครับผม ที่ได้แบนก่อนเลือกแบนซากาซังโงะมาครับผมแล้วก็เป็นฝั่งของยมทูตครับผมจะแบนนะครับผมตัวไหนก่อนครับผมเลือกที่จะแบนฟุกุดะเลยครับผม แล้วก็เป็นฝั่ง CrossOver ครับผมขอเล่นก่อนครับผมเลือกที่จะเลือกตัวครับผมมากิมาก่อนหรือเปล่าครับผม เปลี่ยนเป็นเทสึยะนะครับผม แล้วก็เป็นฝั่งของทีมยมทูตนะครับผมเลือกเซนโดแล้วก็คิโยตะมาเลยครับผม ตัวที่2ฝั่งของทีม CrossOver ครับผมเลือกมากิมาครับผมแล้วอีกตัวจะเป็นตัวอะไรครับผม Watch Dog จะเลือกอะไรมาครับผม เลือกรุคาว่ามาครับผม ฝั่งครับผมโอ้โหยมทูตเลือกซากุระงิมาเลยครับผมเป็นซากุระงิร่าง 2หรือร่างหัวเกียนกันครับผมมาดูกันได้เลยว่าเกมนี้จะมันหยดย้อยแค่ไหนครับผมไปดูกันครับ ครับผมที่สำคัญครับผมอย่าลืมนะครับผมรายการนี้จัดขึ้นได้นะครับผมโดยมีผู้ใจดีอย่างเพจ TheHuntSHOP นะครับ ไม่มี TheHuntSHOP ไม่มีการแข่งขันนี้นะครับผมขอบคุณเพจ TheHuntSHOP มากๆครับผม แข่งที่สนามริมหาดของเรานั่นเองนะครับผมไปดูการจัมบอลครั้งแรกนะครับผมเป็นเทสึยะกับซากุระงิร่าง 2นะครับผมกระโดดไปเทสึยะเป็นคนที่ได้บอลครับผมแล้วก็ส่งให้มากิมากิหลอกส่งให้ลูกว่าลูกว่าทำไงสเต็ปออกด้านนอกแล้วก็มาทางด้านซ้ายแล้วก็ส่งให้มากิมากิหลอกให้ลูกว่าลูกว่าทำไงลูกว่าทำไงครับผมลูกว่าเลี้ยงบอลอยู่เลี้ยงบอลอยู่เลี้ยงบอลอยู่ส่งให้มากิมากิทำไงสเต็ปสเต็ปสเต็ปแล้วก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยเทสึยะ rebound ได้อยู่ส่งให้มากิหลอกให้ลูกว่าลูกว่าสเต็ปไหมสเต็ปไหมสเต็ปด้อมๆมองอยู่สเต็ปมาด้านซ้ายส่งให้มากิมากิ หลอกโดนบล็อกไปครับผมฮิเซียะยัง rebound ได้แล้วก็มากิชูดอีกรอบโดนบล็อกไปอีกรอบครับผมฮิเซียะทำไงส่งให้ลูกว่าแล้วก็โอ้โห เสียดายมากครับผมโอ้โหหมดเวลาไปนิดเดียวครับผม dunk ไม่ลงนะ ยังไงเซนโดแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็หลอกให้ซากุระชูดเลยครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้โหถือว่าเป็นตัวยิงระยะกลางไปแล้วนะครับผมสำหรับซากุระร่าง 2ของเราแล้วครับผมมากิชูดเลยครับผมโล่งๆเหมือนกันครับผม2-2แล้วผมโอ้โห เซนโดได้เปิดบอลส่งให้คิโยตะส่งให้ซากุระงิส่งให้ เซนโดแล้วก็มาที่ซากุระงิ step ด้านขวากระโดดชูดไม่ลงครับผมคิโยตะยังได้บอลอยู่ส่งให้ซากุระงิให้เซนโดอีกรอบนึงเซนโดเข้าไปข้างในให้คิโยตะ dunk โอ้โหโดนลูกว่าบล็อกไปครับผมแล้วก็ซากุระงิ step มาด้านขวาชูดซ้ำไปครับผม ไม่ยอมกันจริงๆนะครับผมมากิได้บอลมากิหลอกให้ลูกว่า step ออกด้านนอกชูดไปเลยครับผมโดนรบกวนเล็กน้อยแต่ก็ยังลงอยู่ครับผมตามมาแล้ว4-4นะครับผม ผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับผม หลอกขึ้นไปทำไงต่อทำไง แล้วก็ทำไงลิงรออยู่ส่งให้เซนโดแหวกติดแล้วครับผมลูกว่าส่งให้ลิงอีกรอบนึงส่งให้เซนโดอีกรอบนึงแล้วก็ fade เลยครับผมโดนรบกวนเล็กน้อยไม่ลงครับผมโอ้โหเป็นสยาที่ rebound ได้ครับผมส่งให้มากิด้านนอกมากิชูดเลยครับผมโดนรบกวนเล็กน้อยเหมือนกันครับผม แต่คิโยตะไป rebound ได้ส่งให้ซากุระงิส่งให้เซนโดอีกรอบนึงเข้าไปให้ซากุระงิชูดโล่งๆก็เรียบร้อยครับผมเป็น6-4แล้วนะครับผม มากิรอให้ลูกว่า step ออกด้านนอกทำไงแล้วก็ หลอก dunk 2จังหวะโดนบล็อกไปครับผมโอ้โหรออยู่แล้วนะครับผมลิง ส่งให้เซนโดแหวกเข้าไปข้างนอกแล้วก็ส่งให้ลิง fade ออกด้านนอกอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม8-4แล้วครับ มากิได้บอลชูดเลยโดนบล็อกไปครับผมโอ้โห เอาไงต่อ มากิส่งให้ลูกว่า step ออกด้านนอกแล้วก็โอ้โห back dunk แล้วครับผมโอ้โหไม่รู้ว่าใครขาอ่อนครับผม ตามแล้ว6-8นะครับผม ส่งให้ เซนโดได้แล้วก็ fade ออกด้านนอกแล้วผมเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้นะผมเป็น10-6นะครับ มากิรอให้ลูกว่า step ออกด้านนอกทำไงเซนโด ให้มากิชูดโล่งๆครับผมตามมาแล้ว8-10ก็ห่างแค่ลูกเดียวนะครับ เซนโดแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็แหวกอีกรอบนึงแล้วก็ส่งให้ซากุระงิโล่งๆเลยครับผมโอ้โหหาพื้นที่ดีจริงๆครับผมซากุระงิของเรานะครับผม มากิชูดเลยครับผมโล่งๆเหมือนกันแต่ไม่ลงครับผมเป็นเทสึยะที่ได้บอลครับผมส่งให้มากิอีกแล้วมากิหลอกให้ลูกว่าสเต็ปมาด้านนอกยังไงแล้วก็ดังจังหวะแรกไปเลยครับผม10-12เขาไม่ยอมกันจริงๆนะครับผม ขบเคี่ยวกันเหลือเกินเซนโดเปิดอันเตะไปเลยครับผมไม่เสียเวลาหูยบล็อกไม่ได้ครับผม ดูกันต่อ ลูกว่าเปิดอันติเหมือนกันครับผม จะได้กดดันฝั่งตรงข้ามครับผม ดีกว่าให้ปล่อยผ่านนะครับผม เซนโดส่งให้ซากุระงิคืนที่เซนโดอีกรอบซากุระงิได้บอลอีกรอบนึงให้เซนโดอีกแล้ว คืนให้คิโยตะคืนกันให้เซนโดแล้วก็มาที่ซากุระงิแล้วก็หลอกให้คิโยตะเปิดอันติเช่นกันครับผมโอ้โห บล็อกไม่ได้ครับผมห่างไปอีกแล้ว16-12ครับผม ไงแหวกอีกครั้ง ส่งให้ เปิดอันติแล้วครับผม 14-16 แล้วนะครับ ดูกันต่อ แล้วก็หลอก layup เข้าไปครับผมห่างอีกแล้ว 18-14 ครับผม ปากิหลอกมากิหลอกให้เซนโด วิ่งตามไปไม่กดไม่ทันแต่ก็ยังไม่ลงครับผมรบกวนเล็กน้อยนะครับผม ค่าเวลาแล้วครับผมทีมยมทูตนะครับ เซนโดส่งให้ซากุระงิคืนให้คิโยตะคืนให้เซนโดอีกรอบนึงแล้วก็ fade เลยครับผมเรียบร้อย เอซึยะให้มากิหลอกให้ลูกว่าสเต็ปมาด้านซ้ายแล้วก็ดังจังหวะแรกไปเลย 16-20 แล้วครับ เซนโด หลอกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกให้ซากุระงิชุดแล้วก็สเต็ปมาด้านขวาโอ้โหลงก็รุนแรงครับผมไม่ลงครับผมเป็นคิโยตะที่ได้บนแล้วก็ให้ ซินโดอีกรอบหนึ่ง ซากุระงิสเต็ปมาด้านซ้ายอีกแล้วชูดเรียบร้อย 22-16 แล้วครับ เอาไงกันต่อ ดังจังหวะแรกลักเหลอโดนบล็อกไปเลยครับผม ออกด้านนอกสเต็ปเข้าไปด้านในก็เปิดอันติปิดท้ายเลยหรือเปล่าครับผม 24-16 ครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมเป็นฝั่งของทีมยมทูตที่เก็บชัยไปได้ก่อน 1-0 เกมนะครับผมเดี๋ยวเรามาพบเกม
Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก แอดไลน์ซ่า
มาดูเกมที่2กันต่อได้เลยครับผมเป็นฝั่งของยมทูตนะครับผมที่จะได้แบนตัวก่อนนะครับผม จะแบนตัวไหนเลือกที่จะแบนคิโยตะแล้วครับผมแล้วก็เป็นฝั่ง CrossOver จะแบนตัวไหนทิ้งครับ แบนซากุรางิตัวป่วนของตาเมื่อกี้เลยครับผม ยมทูตจะได้เลือกตัวก่อนนะครับจะเลือกตัวไหนมาป่วนหรือเปล่าครับผมโอ้โหเพื่อนขอเซนโดมาก่อนแล้วครับผมคุณเลบิดนะครับผม ฝั่งของ ทีมนะครับ CrossOver ครับผมเลือกไม่ยังงีกับฟุกุดะมาเลยครับผมแล้วก็ฝั่งของทีมยมทูตเลือกอีก2ตัวนะครับ เลือกเลงฮาเซกาวะไว้เลยครับผมแล้วก็เลงฮานากาตะมาเลยครับ เอามาช่วยบล็อกนะครับผมฟุกุดะแน่นอนแล้วครับผมแล้วก็เป็นซากุระงิที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการ rebound นะครับผม จะเปลี่ยนเป็นเทสึยะหรือเปล่าครับผมหรือว่าจะเอาซากุระงิเหมือนเดิม กลับมาเป็นซากุระงิเหมือนเดิมนะครับผมมาดูเกมที่2กันได้เลยครับผมว่าทีมไหนจะชนะไปครับผมจะเป็นฝั่งยมทูตที่เก็บชัยแล้วเขาลอกไปเลยหรือเปล่าหรือจะเป็นฝั่ง CrossOver ที่จะตีตื้นมา1-1แล้วไปต่อเกมที่3ครับผมไปดูเกมมันๆได้เลยครับผม อย่าลืมนะครับผมถ้าจะเติมเกมครับผมอยากหาเพจดีๆสักเพจ เติมแล้วสบายใจเติมแล้วถูกกว่าที่อื่นเติมแล้วไม่ต้องกังวลนะครับผมต้องเพจ TheHuntSHOP นะครับผมเพจ TheHuntSHOP เท่านั้นนะจ๊ะ มาดูการจับบอลครับเป็นการจับบอลระหว่างซากุระงิแล้วก็ฮานากาตะครับผม ซากุระงิจับบอลได้ส่งให้มิยางิเลยครับผมมิยางิหลอกส่งให้ซากุระงิแล้วก็ส่งให้มิยางิอีกรอบหนึ่งมิยางิหลอกหนึ่งครั้งส่งให้ฟุกุดะฟุกุดะดังโดนฮานากาตะบล็อกไปครับผมโอ้โหแต่มิยางิยังไปเอาบอลได้อยู่ครับผมแล้วก็หลอกให้ฟุกุดะ hook shoot ลงไปครับผมโอ้โห ฮานากาตะได้เปิดบอลครับผมฮานากาตะส่งให้เซโดเซโดแหวกหนึ่งครั้งแล้วก็ fade ไปเลยครับผมเรียบร้อยตามมาแล้ว2-2ครับผม ดูกันต่อนะครับผม หลอกไหมหลอกเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็หลอกให้ฟุกุดะโอ้โหจะ dip shoot ครับผมโดนบล็อกไปครับผมส่งให้ฟุกุดะอีกรอบนึงฟุกุดะส่งให้มิยางิมิยางิ step เข้าด้านในหลอก layup เข้าไปอย่างสวยงามครับผม CrossOver นำไปแล้วนะครับผม0-4นะครับผม2-4แล้วนะครับผม เอางานต่อฮานากาตะส่งให้เซนโดเซนโดแหวกเข้าไปข้างในแล้วก็แหวกให้ฮานากาตะชูตออกด้านนอกโดนรบกวนเล็กน้อย ฮานากาตะยัง rebound ได้ส่งให้ ฮานเซกาวะชูตไปเลยครับผมโอ้ยแต่เซนโดยัง rebound ได้อยู่ส่งให้เซกาวะส่งให้ ไงเซกาวะได้บอลส่งคืนให้นากาตะคืนให้เซกาวะอีกรอบนึงส่งให้เซนโดอีกรอบนึงแหวกเข้าไปให้นากาตะชูดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยตามมาแล้ว4-4ครับผมโอ้โห ดูกันต่อหลอกให้ฟุกุดะ hook shoot ไม่ลงครับผมเป็นซากุระ rebound ได้แล้วก็อุ้ยเป็น ฟุกุดะที่ rebound ได้เองแล้วก็กระโดดชูตเข้าไปครับผม เซนโดได้บอลอีกรอบเซนโดแหวกเข้าไปข้างในหลอกส่งให้นากาตะส่งให้ฮาเซกาวะชูตเลยครับผมไม่ลงแล้วก็เก็บบอลเองกระโดด fadeaway อะไรครับผมกระโดดไป rebound แล้วก็ลงมา fadeaway ต่ออะไรครับผมนากาตะนะครับ หลอกไหม ปุ๊บ dunk โอ้โหโดนบล็อกเต็มมือเลยครับผมโอ้โห หลอกไหม ไม่ลงครับผม ส่งให้เซนโดออด้านนอกส่งให้ฮานากาตะแล้วก็คืนให้เซนโดเซนโด layup เข้าไปอย่างสวยงามพลิกกลับมานำเฉยครับผมยมทูตของเรานะครับผม ดูกันต่อครับผม หลอกหลอกแล้วก็ บล็อกเข้าไปสวยงามมากเลยครับผม แล้วก็หลอก layup เข้าไปโอ้โหขาตายกันหมดเลยครับผม8-8 ไฮไลท์เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้นะครับ มาต่อ fake เข้าไปข้างในหลอกให้ทำไงฮานากาตะชูดไม่ลงครับผมฮานากาตะอ่ะ เรียบร้อย double layup เข้าไปครับผม เอาไงกันต่อมาดูกันต่อ จังหวะนี้ หมุนมาหนึ่งครั้งแล้วก็ส่งให้มิยางิมิงิหลอกครับผมโอ้ย layup จะหลอก layup โดนฮานากาตะเข้าไปแล้วก็ hook shoot layup ไกลเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผม เซนโดได้ถือบอลให้เซกาวะให้ฮานากาตะเปิด ulti ไปเลยครับผม เรียบร้อย นำแล้วอีก12นะครับผม พลิกกลับมานำอีกรอบนะครับกับยมทูตนะครับผมส่งให้ซากุระงิให้ยังไงโอ้โห layup ระยะไกลอีกแล้วครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ป้องกันยากเหมือนกันนะครับผมกับท่า layup ไกลของฟุกุดะนะครับผมเซนโด แหวกเข้าไปข้างในหลอกให้ฮาเซฮาเซส่งให้โอ้โหโดนฉกไปเลยครับผมโอ้โหมียังงี้รออยู่แล้วเขาเปิดแสงส้มแล้วด้วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ ขโมยบอลไปอีกครับผมกับ พลิกมานำอีกแล้วครับผมโอ้โหเปลี่ยนกันนำเฉยครับผม กับทีมครับผม CrossOver นะครับผม ส่งแล้วก็ให้ เซนโดใช้ ulti ไปเลยครับผมตามมาแล้ว 14-14 นะครับผม ดู หลอก layup อีกแล้วเป็นอะไรที่แก้ยากเหมือนกันนะครับผมกับตัวที่ไม่มี skill block นะครับผมอย่างเซนเตอร์ฮานากาตะครับผม ส่งให้ฮานากาตะเซนโด หลอกให้ฮาเซกาวะให้ฮานากาตะติดอุ้ยเกือบโดน steal ครับผมแล้วก็หลอกให้เซกาวะชูดเลยครับผมเรียบร้อยตามมาแล้ว16-16นะครับผมโอ้ ทำไงมีอย่างงี้หลอกให้ฟุกุดะเข้าไปข้างในอีกแล้วครับผมโอ้โห จับทางการพลิกแพลงของฟุกุดะไม่ได้แล้วครับผมตานี้นะครับผมเซนโดแหวกอีกหนึ่งรอบแล้วก็ หลอกโอ้โหโดนมิยางิครับผมแต่ฮาเซกาวะยังเก็บบอลได้ครับผมแล้วก็หลอกให้ฮาเซกาวะอีกรอบแล้วก็ชูธรรมดาไปเลยครับผมไม่ลงครับผมโอ้โหเป็น โอกาสของทีมครับผม CrossOver จะ นำห่างไปอีกรอบแล้วครับผมส่งให้ฟุกุดะส่งให้มิยางิมิยางิส่งให้ซากุรางิ ส่งคืนให้มิยางิอีกรอบนึง ดูกันต่อแล้วก็นี่แหละครับผมโอ้โห เป็นอะไรที่ป้องกันยากเหมือนกันนะสำหรับเซนเตอร์ที่มีวงบล็อกเนี่ยยากนะครับผมวงบล็อกน้อยอย่างฮานากาตะผมแล้วไม่มี skill block ด้วยนะครับผม ฟุกุดะครับผมดูกันต่อไปครับผม ต้องฆ่าเวลาไปแล้วครับผมเปิด ulti ไปแล้วด้วย แล้วก็เปิด ulti ซ้ำอีกรอบนะครับผม 18-22 แล้วครับผม แหวกโอ้โหโดน steal อีกแล้วครับผมโอ้โห เลี้ยงไปเลยครับผม ต้องฆ่าทิ้งแล้วครับเพื่อต่อเกมที่3นะครับผม ปล่อยจอยนะครับ มีเกมที่3จนได้นะครับผมโอ้โห เราไปดูเกมที่3กันต่อเลยนะครับผม เป็นฝั่งครับผม CrossOver ที่จะได้แบนก่อนครับผมเลือกที่จะแบนนะครับผมสกุลงิเลยนะครับผม แล้วก็ฝั่งของยมทูตเลือกที่จะแบนฟุกุดะครับผมโอ้โหหลังจากตามเมื่อกี้ทำแสบไว้เหลือเกินครับผม ฝั่ง CrossOver เลือกเซนโดมาก่อนแล้วก็ผมแล้วก็เป็นฝั่งของยมทูตจะเลือกตัวไหนมาอีกครับผม โอ้โหเอาจินมาแก้เกมทำแต้มเลยหรือเปล่าผมแล้วก็เป็นคิโยตะครับผมฝั่งของครับผมทีม CrossOver ครับผมโอ้โหไม่รอช้าครับผมรีบ เลือกตัวอย่างฮาเซกาวะมาป้องกันจินเลยหรือเปล่าครับผมหรือว่าจะเลือกตัวทำแต้มเสริมมาอีกตัวหนึ่งครับผม เป็นฮาเซกาวะกับฮากาซังโงะครับผม ต้องการจะมาปิดจินครับผมแล้วก็ฝั่งของ ทีมนะครับผม ยมทูตครับผมเลือกซากุรางิมาครับผมร่างแรกนะครับผมเอามาช่วย rebound กับการยิงของจินหรือเปล่าผมต้องไปดูเกมสุดท้ายของรายการ The Hunt Shop ใช่ไหมครับ Summer 2021 วันที่ 2 กันนะครับผมเป็นคู่สุดท้ายแล้วแล้วก็เป็นนัดที่ชี้ชะตาของ 2 ทีมครับผมระหว่างทีม CrossOver กับทีมยมทูตนะครับผม ก่อนจะจบนะครับผมแมตช์นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากเพจ The Hunt Shop ไว้ด้วยนะครับไม่มีการ ไม่มีเพจ The Hunt Shop ไม่มีการแข่งขันนี้แน่นอนครับผม ต้องการเติมเกมนะครับผมอยากได้สักเพจที่ใจดีครับผมสะดวกปลอดภัยไร้กังวลต้อง The Hunt Shop ครับผมแข่งกันที่สนามอินเตอร์ไฮนะครับผมจัมบอลเป็นการจัมบอลระหว่างกอและแล้วก็สกุริงิเป็นสกุริที่ได้บอลครับผมส่งให้จินเลยครับผมส่งให้สกุริเข้าด้านใน โดนบล็อกสิครับผมโอ้โหแต่จินยังได้บอลอยู่ครับผมเอาไงเลี้ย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 งส่งให้ คิโยตะรออยู่ครับผมตัดเข้าข้างในแล้วเลยเอาเข้าไปอย่างสวยงามครับผม ก่อนและได้บอลส่งให้เซกาวะส่งให้เซนโดเซนโด แล้วก็ fade เลยครับผมโอ้โหสกรีนให้สวยงามครับผม สกุริได้เปิดบอลส่งให้จินครับผม แล้วก็สกุริได้บอลส่งให้ จินอีกรอบหนึ่งส่งให้ คิโยตะโอ้โห reverse 2จังหวะเข้าไปครับผมไม่รู้ว่าเอาจินมาเป็นตัวหลอกหรือเปล่าครับผม มาเซกาวะ ได้ส่งให้เซนโดแล้วแหวกเข้าไปข้างในหลอกส่งให้เซกาวะอีกแล้วครับผมส่งให้ก่อนและคืนให้เซนโดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ fade เลยครับผมโดนรบกวนเล็กน้อยครับผมแต่และยัง rebound ได้คืนให้เซนโดอีกรอบหนึ่ง เซนโดประมาณเลี้ยงดำๆมองๆแล้วก็แหวกเข้าไปข้างในหลอกให้เซกาวะชูดครับผมโอ้โห step นี้แต่ไม่ลงครับผมเสียดายจริงๆครับผมจินหลอกโอ้โหโดนเต็มไม้เต็มมือแล้วผมเซกาวะรออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ double cut แต่ก็ยังโดนบล็อกอยู่เป็นสกุริที่พุ่งไปเอาบอลได้ก่อนและได้บอลคืนแล้วครับผมส่งให้ฮาเซกาวะคืนให้เซนโดแล้วก็หลอกโอ้โหจะ fade โดนบล็อกนะครับผมยิงป่ารออยู่แล้วครับผมหลุดมือเฉยครับผมก็แลกไปเอาบอลมาได้คืนให้เซนโดอีกรอบหนึ่งเซนโด แล้วก็ fade ครับผมไม่ลงครับผมสกุริวิ่งไป rebound ได้ส่งให้จินจินทำไง ส่งให้โอ้โหตัดบอลได้ครับผมจินยังได้บอลอยู่ครับผมส่งให้คิโยตะคืนให้จินจิน step มาด้านนี้โล่งๆสิครับผมเรียบร้อย ยมทูตนำแล้วครับผม7-2นะครับผมโอ้ ล็อก double cut ครับผม4-7แล้วนะครับ เอาไงกันต่อไป ส่งให้ เอาไงกันต่อครับผม ส่งคืนส่งไปส่งมาแล้วก็ สวยงามเปิด ulti ไปเลยครับผมเพื่อเพิ่มระยะห่างของแต้มนะครับผม แล้วลิงเป็นตัวที่เก็บ ulti ไวมากครับผมไม่เสียดายอะไรทีนี้แล้วก็เป็นเซนโดครับผมที่ fade อีกแล้วครับผม ตามมาแล้ว6-9นะครับ จินทำไง step ไปด้านซ้ายชูดโดนฮาเซกาวะอีกแล้วครับผมโอ้โห แล้วก็หลอกส่งให้ก็และคืนให้เซกาวะโดดชุดไปไกลแล้วครับผมไม่ลงอยู่แล้วครับผมเป็นลิงที่ rebound ได้ส่งให้สกรีแล้วก็ส่งให้จินส่งคืนให้โอ้โหลิงครับผม layup สลับมือเข้าไปครับผม เซนโด คืนมา ให้ก็และคืนให้เซนโดอีกรอบนึงแล้วก็แหวกเข้าไปข้างในแล้วก็ layup จังหวะแรกเข้าไปตามมาแล้ว81ครับผมเหลือเวลาอีก1นาที50เลยทีเดียวครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะจังหวะนี้นะครับผมส่งให้จินรับบอลชุดโล่งๆไม่ลงครับผมโอ้โหก่อนแรก rebound ได้ส่งให้เซกาวะออกข้างนอกครับผมเซนโดออกข้างนอกส่งให้เซนโดเปิด ulti ไปเลยครับผมต้องรักษาระยะห่างให้มันน้อยลงครับผมจะได้กดดันเขาด้วยนะครับ มาเป็น 11-11 แล้วนะครับแต้มเดียวเองครับผม หลอกหนึ่งครั้งโอ้โหสวยงามแต่อุ้ยเกือบไม่ลงครับผมเป็น 13-10 แล้วครับผม เซกาวะส่งให้เซนโดเซนโดทำไง fade อีกแล้วครับผมแต่ไม่ลงนะครับผมสกุลเง rebound ได้ส่งให้ทำไง ซิโอตะได้บอลส่งให้จินจินเปิด ulti ไปเลยครับผมโอ้โห เพิ่มระยะห่างไปอีกครับผม ดูกันต่อครับผมเซกาวะ หลอกหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกให้เซกาวะชูดโดนรบกวนครับผมจิน rebound ได้ครับผมสกุลเงะส่งให้จินอีกแล้วส่งให้ จังหวะเดิมเลยครับผมโอ้โหแก้ไม่ได้จริงๆครับผมทีม crossover ครับผมเจอลิงหลอกเลยเข้าไปหลายลูกมากทีเดียวครับผม ดูกันต่อพลิกมา เซนโดเข้าไปข้างใน หลอกให้ ชูดไม่ลงครับผม เซกาวะ ส่งให้เซโดแหวกเข้าไปแล้วก็หลอก fadeaway ลงไหมลงครับผม 12-18 ครับผม ดูกันต่อจินหลอกหนึ่งครั้ง step ไม่ step ครับผมส่งให้สกุระงิให้ ลิงป่าครับผมหลุดมือไปครับส่งบอลให้เพื่อน ก็และครับผมหลอกให้ เซนโดส่งให้ เซกาวะชูดเข้าไปครับผม4แต้มครับผมครึ่งนาทีอะไรก็เป็นไปได้ครับอย่างที่บอกครับผมลิงได้บอลส่งคืนให้ ลิงอีกรอบนึงแล้วก็เปิด ulti ไปเลยครับผม เซกาวะส่งให้เซนโดเซนโดทำไงกันต่อ แล้วก็ fadeaway ไปเลยครับไม่ลงครับผมโอ้สกุริ rebound ได้ส่งให้จินออกด้านนอกจินทำไงส่งให้สกุริงิเปิด ulti ซ้ำไปเลยครับผมโอ้โห หาละ22-14ครับผมเลย17วินะครับผม ชูดไปเลยครับผมไม่ลงครับผมสกุริ rebound ได้ส่งให้จินหลอกหนึ่งครั้งหลอก2ครั้งหลอก3ครั้งแล้วก็ชูดเลยครับผมไม่ลงครับผม เหลืออีก7วิแล้วก็ layup สมชนลงไป 24-14 แล้วครับผม คงไม่มีอะไรเกินคาดแล้วครับผมกับแมตช์นี้นะครับผมจูดลูกสุดท้ายลงไหมลงไหมเรียบร้อยครับผมแต่ก็ยังเป็นฝั่งยมทูตที่ชนะและผ่านเข้ารอบไปครับโอ้